สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์แห่งเอเชียปี สองพันยี่สิบสาม เดินทางเข้ามาสู่รอบที่สองแมตช์สุดท้ายของทีมชาติไทยแล้วนะครับซึ่งทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามโดยในแมตช์นี้นะครับทำการแข่งขันคือเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็เป็นแมตช์จะชี้ชะตานะครับว่าทีมชาติไทยกับเวียดนามเนี่ยนะครับในกลุ่ม E ใครนะครับจะเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็ทีมไหนจะเป็นรองแชมป์นะครับซึ่งเวียดนามกับทีมชาติไทยเนี่ยแน่นอนว่าได้เข้าสู่รอบสี่ทีมหรือว่ารอบรองชนะเลิศแน่นอนแต่ศักดิ์ศรีที่จะได้เข้ารอบนะครับในรอบรองชนะเลิศเนี่ยจะไปในนามของแชมป์กลุ่มหรือว่ารองแชมป์ซึ่งตัดสินกันในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้นะครับแอดมินจะพามาดูสถิติการพบกันเพื่อเป็นการวิเคราะห์นะครับคุณผู้ชมหกครั้งหลังล่าสุดนะครับโดยข้อมูลจาก พี บี ที วี นะครับคุณผู้ชมซึ่งจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของการพบกันของทีมชาติไทยกับเวียดนามต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับทีมชาติไทยกับเวียดนามเนี่ยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงพบกันบ่อยมากเพราะอยู่ในอาเซียนเหมือนกันนะครับ โดยหกครั้งนะครับที่เป็นสถิติหลังล่าสุดเนี่ยนะครับ วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสองรายการซีเกมปีสองพันยี่สิบสองนะครับไทยเอาชนะเวียดนามไปได้สามต่อหนึ่งเซตครับ แล้วก็แมตช์ต่อมาเป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง รายการซีเกมปี สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติไทยก็เอาชนะเวียดนามไปได้สามเซตรวดนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสอง รายการเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติไทยก็เอาชนะเวียดนามไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับถือว่าสามเซตรวดเหมือนกันแล้วก็แมตช์ต่อมานะครับเป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม รายการซีเกม สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทยก็เอาชนะเวียดนามไป สามต่อหนึ่ง เซต แมตช์ต่อมานะครับเป็นวันที่ หก สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม รายการซีวีลีกที่ผ่านมานี่เองนะคุณผู้ชมทีมชาติไทยก็เอาชนะเวียดนามไป สามต่อหนึ่ง เซตนะครับซึ่งสนามนี้ทีมชาติไทยนะครับเอาชนะเวียดนามคาบ้านเลยเพราะว่าเวียดนามเป็นเจ้าภาพทำการแข่งขันซีวีลีกนั่นเองคุณผู้ชมแล้วก็แมตช์ล่าสุดนะครับที่แข่งขันเจอกันมาเนี่ยก็คือวันที่ สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสาม รายการซีวีลีกสนามที่สองแข่งกันที่ประเทศไทยนะครับโดยทีมชาติไทยก็เอาชนะเวียดนามไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเช่นเดียวกันคุณผู้ชมนี่ก็เป็นรายละเอียดการแข่งขันนะครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสาม จะเห็นได้ว่าทีมชาติไทยก็ชนะทั้งหกแมตช์เลยนะครับสำหรับการแข่งขันกับเวียดนามก็ถือได้ว่านะครับเวียดนามเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งไหมตอนนี้นะครับวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามถือได้ว่าแข็งแกร่งขึ้นพอสมควรนะครับแล้วก็ที่ผ่านมานะครับในการเล่นกับเวียดนามเนี่ยถือว่าสูสีในระดับหนึ่งคุณผู้ชมแต่ว่าทีมชาติไทยเนี่ยนะครับก็แข็งแกร่งขึ้นไม่น้อยกว่าเวียดนามนะแล้วก็ระบบการเล่นนะครับด้วยการวางแผนของโค้ชก็ดีนะครับแล้วก็ตัวของนักกีฬาก็ดีนะครับถือว่าเป็นเรื่องของศักยภาพทีมที่ work ขึ้นนะครับระบบการเล่นดีขึ้นคุณผู้ชมเห็นได้ชัดเลยนะครับในรายการนี้เรายังไม่เคยแพ้ใครนะคุณผู้ชมก็ขอ ยกย่องนะครับสำหรับนักกีฬาแล้วก็โค้ชด้วยนะครับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลเขาก็ถือได้ว่า ทำเกมได้ดีทำการบ้านได้ดีในการแข่งขันในรายการนี้ด้วยคุณผู้ชมนี่ก็เป็นนะครับสำหรับเรื่องของสถิติก็นำมาวิเคราะห์ได้นะครับก็มีหลายคนวิเคราะห์ว่าเราก็น่าจะชนะเวียดนามได้แต่อาจจะเป็นเกมที่สูสีระดับหนึ่งประมาณนี้นะครับ ทีนี้คุณผู้ชมแมตช์เมื่อวานนี้นะครับก็คือทีมชาติไทยพบกับเกาหลีใต้ สำหรับทีมชาติไทยนะครับที่พบกับเกาหลีใต้แมตช์เมื่อวานนี้คุณผู้ชม ผู้ที่ทำคะแนนได้สูงสุดเยอะที่สุดของทีมชาติไทยคุณผู้ชมเชื่อไหมนะครับหลายคนไม่น่าเชื่อขยี้ตาเลยนะครับแต่ต้องเชื่อนะจะเป็นธนัชชาคุณผู้ชมโมเมธนัชชาเนี่ยนะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ทำ top score เลยนะคุณผู้ชมได้ถึงสิบห้าแต้มนะความคนเดียวเนี่ยนะครับสำหรับธนัชชานะถือได้ว่า เป็นคนที่ทำฟอร์มผลงานได้ดีมากๆเลยเมื่อวานนี้เล่นดีมากคุณผู้ชมเล่นกับเกาหลีใต้เนี่ยนะครับโอ้โหถือได้ว่าโชว์ร่างทองกันไปเลยนะครับแล้วก็รองลงมาจะเป็นชัชชุออนโมกศรีนะครับทำได้สิบสี่แต้มนะครับชัชชุออนยังเป็นรองถึงหนึ่งแต้มนะคุณผู้ชมแล้วก็รองลงมาจะเป็นวิภาวีสิบเอ็ดแต้มนะครับวิภาวีก็ไม่น้อยหน้านะเมื่อวานนี้ก็ถือได้ว่าแข็งแกร่งมากๆรวมถึงระบบการเล่นทีมของทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นอีกหลายๆคนถือได้ว่าเล่นกันได้ดีมากๆเข้ากันได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะการวางแผนของโค้ชเนี่ยนะครับสามารถที่จะ เอาชนะเกาหลีใต้ได้นะครับด้วยระบบเกมของเรานะคุณผู้ชมก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ประสบผลสำเร็จยิ่งขึ้นนะคุณผู้ชม ทีนี้คุณผู้ชมมาดูคะแนนนะครับที่เป็นแต่ละด้านแล้วก็แต่ละบุคคลนะครับดังนี้ ถ้าอย่างของธนัชชานะครับที่เขาได้ Best Scorer ในการแข่งขันแมตช์กับเกาหลีใต้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับของทีมชาติไทยคืออย่างนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นสไปก็คือเกมรุกเนี่ยนะครับธนัชชาทำไปถึงสิบสามแต้มแล้วก็เรื่องของบล็อกนะครับธนัชชาทำได้อีกสองแต้มนะครับก็รวมกันเป็นสิบห้าแต้มคุณผู้ชม แล้วก็มาต่อที่ชัชชุออนนะครับชัชชุออนเนี่ยนะครับทำเกมรุกได้สิบสองแต้มนะครับแล้วก็บล็อกได้อีกสองนะครับเป็นสิบสี่ส่วนเสิร์ฟไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีทางด้านวิภาวีคุณผู้ชมวิภาวีเนี่ยทำได้สิบเอ็ดแต้มนะโดยที่แบ่งเป็นวิภาวีนะครับเกมรุกนะครับทำได้สิบแต้มแล้วก็เกมบล็อกไม่มีนะครับ ก็จะมามีอีกก็คือเรื่องของเกมเสิร์ฟนะครับวิภาวีได้อีกหนึ่งแต้มก็รวมเป็นสิบเอ็ดแต้มนะครับ ส่วนทางด้านศศิภาพรนะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะคุณผู้ชมจากในเรื่องของเกมเสิร์ฟนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับสำหรับ การทำคะแนนนะครับของแต่ละบุคคลของแต่ละด้านนั่นเองนะคุณผู้ชม ทีนี้คุณผู้ชมในรายการนี้นะครับ การแข่งขันในวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยก็จะปิดฉากในรอบที่สองนะครับซึ่ง การจัดอันดับนะครับไม่ว่าจะเป็น เก้าถึงสิบสี่ นะครับกับกลุ่มที่เขาตกรอบแรกไปก่อนรวมถึงการจัดอันดับ ห้าถึงแปด นะครับสำหรับกลุ่มที่ตกรอบรอบแปดทีมที่แข่งขันอยู่ตอนนี้แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะประกอบไปด้วยทีมชาติไทยเวียดนาม แล้วก็จะมีจีนญี่ปุ่นนะครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับหรือว่ารอบสี่ทีมและทีนี้ก็จะทำการแข่งขันนะครับโดยไขว้แข่งขันกันแล้วก็จะไปสู่ในรอบชิงชนะเลิศต่อไปรวมถึงก็จะมีคู่ชิงที่สามด้วยนะคุณผู้ชมก็จะมีรายละเอียดการแข่งขัน ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวแอดมินจะแจ้งข่าวสารให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการแข่งขันนะครับผลการแข่งขันแต่ละคู่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็จะสรุปให้ฟังส่วนในเรื่องของอันดับโลกตอนนี้นะคุณผู้ชมยังนิ่งอยู่เพราะว่า ทางทีมชาติไทยก็ยังไม่มีการแข่งขันรวมถึงนะครับอย่างเวียดนามก็ยังไม่มีการแข่งขัน คุณผู้ชมครับวันนี้มีนัดกันนะครับ พี พี ที วี ทำการถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาคุณผู้ชมทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับศึกในแมตช์นี้นะครับก็ชี้ชะตาว่านะครับใครจะเจ๋งกว่าใครในเรื่องของกลุ่ม E นะครับก็คือชิงแชมป์กลุ่มแล้วก็รองแชมป์เพื่อที่จะเข้าไปสู่รอบรองนะครับหรือว่ารอบสี่ทีมแล้วก็ค้นหาทีมที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์แห่งเอเชียปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคุณผู้ชมก็ขอเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยนะครับเอาชนะในแมตช์นี้ให้ได้นะครับเพื่อเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็ไปสู่นะครับในรอบรองแล้วก็ ทีมไหนนะครับที่เจอกับทีมชาติไทยก็ขอให้ทีมชาติไทยสู้อย่างเต็มที่แล้วก็ ขอให้เล่นให้สนุกนะครับ แล้วก็คว้าชัยให้กับพี่น้องคนไทยให้ได้แต่ว่าทั้งนี้คุณผู้ชมเกมกีฬานะครับมีแพ้มีชนะอย่างไงก็แล้วแต่เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเช็คเตือนไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ